เจริญพร คุณโยมเคยเป็นไหม เวลาที่เราเหนื่อยท้อแท้สิ้นหวัง หรือว่าสับสนกับชีวิตเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร วันนี้หลวงพี่วุดดี้มีความหมายของชีวิตมาฝาก ก่อนไปฟังเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ ไปยังคนที่โยมรักและปรารถนาดีด้วยนะโยมนะ 1. มีบ้านให้กลับ คือไม่ว่าเราจะทำงานในต่างแดน ใกล้ไกลมากแค่ไหนเนี่ย อย่าลืมบ้านที่เคยอยู่ อู่ที่เคยนอน หมอนที่เคยหนุน 2. มีงานให้ทำ คือคนเราก็ต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ เพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัย 4 ดูแลตัวเองและก็จุนเจือครอบครัวด้วย 3. มีคนให้คิดถึง คือในชีวิตของเราแล้วเนี่ย นอกจากจะทำเพื่อตัวเอง เรายังมีพ่อ มีแม่ มีภรรยาสามี มีครอบครัว มีคนให้คิดถึง อย่างน้อยๆ ก็เป็นปัจจัยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้น 4. มีเวลาว่างทำในสิ่งที่ชอบ คือเวลาที่เราว่างเนี่ยให้เสาะแสวงหาความรู้ในสิ่งที่เราชอบ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะเป็นข้าราชการ เป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นครู ก็ศึกษาหาความรู้ทางด้านนั้นให้เต็มที่ไปให้สุด แล้วอย่าหยุด แล้วความฝันในอนาคตของเราเนี่ยก็จะสำเร็จ ทั้งนี้ก็เพื่ออนาคตของเราเอง 5. จงตอบแทนสังคม คือเมื่อเราเกิดมาทั้งทีแล้วเนี่ย จงเอาดีให้ได้ เมื่อได้ดีแล้วก็ตอบแทนสังคม 6. มีลมหายใจเพื่อครอบครัว คือนอกจากเราจะมีลมหายใจเพื่อตัวเองแล้วเนี่ย เรายังมีพ่อ มีแม่ มีครอบครัวที่จะทำสิ่งดีๆ มอบสิ่งดีๆให้แก่กัน ทีนี้คุณโยมเข้าใจความหมายชีวิตแล้วใช่ไหม นี่แหละคือความหมายของชีวิตอย่างแท้จริง ฝากไว้ด้วยนะโยมนะ 1. มีบ้านให้กลับ 2. มีงานให้ทำ 3. มีคนรักให้คิดถึง 4. มีเวลาว่างทำในสิ่งที่ชื่นชอบ 5. มีโอกาสตอบแทนสังคม 6. มีลมหายใจเพื่อครอบครัว ธรรมะจากหลวงพี่วุดดี้ เจริญพร สาธุ